ครับ สวัสดีครับ เรามาดูบ้านกันนะครับ บ้านหลังเล็กกระทัดรัดนะครับทำมาจากแร่เหล็กสังกะสีนะครับ โอ้บ้าน น่าอยู่มากเลยนะครับ รองบประมาณอยู่นะครับ งบประมาณหมดก่อน เหลือเปลี่ยนแอ้มสังกะสีนะครับ เป็นคฤหาสน์หลังเล็ก ๆนะครับ หมดงบประมาณไปแล้วประมาณ 6 ถึง 70,000 บาทแล้วนะครับ ผม ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับผม ตามช่อง YouTube ลูกอีสาน ชาแนลนะครับ ทัก เข้ามาได้ตลอดเวลานะครับ หรือทักเพจนะครับ ลูกอีสาน ชาแนลนะครับ สวัส